ไม่ทาย ไม่แบบเต็มหมดนะ เดี๋ยวมาทายแล้วลูก
ผมนวดนี่แหละนะครับแบบว่า ไหนอู้ของกะ
หมดแล้ว1 นาทีผ่านไป
ยังมาถึงเลย
อ้าวยังไม่ถึง1 นาทีเลย
เมื่อกี้นวดไปถึง5 นาทีแล้วครับดูแต่หนังครับ
โอ้โหโมเปล่า โอ้5 นาทีแล้ว โมหรือเปล่า2 นาทีครึ่งเอง
2 นาทีครึ่ง
อืม
ไม่รู้ว่าไผเป็นไผ
อ๋อ โอ้ดีมากเลย อืมโอ้เหมาะโอ้ โอ้โอ้โอ้ แต่ที่ภรรยานวดเนาะ เหมาะ
ง่ายบ่ไหมอะ
เดี๋ยวชื่อน้ำมันหมด
คลิปยาว5 นาทีนะ
อ๋อ โอเค49ก็ได้
49 วิ
4 นาที 59หรือ5 นาทีส่งมาได้ อ๋อ เดี๋ยวนอนตอมเที่ยงที
เนี่ย
อ๋อ เหมาะ
เดี๋ยวได้ยังบ่เข้ากล้องไม่กระไทยไม่หนวดนี่หรอวะ
อ๋อ แต่ว่า2 นาทีนุ่งนอนนะ เออว่าวันนี้หนวดครับก่อนมา2 นาที
แม่ลาออกจากแม่ครัวแล้วเดี๋ยวนี้อีก
ยาแม่ยา
พูดอะไรเป็นเรื่องเลย
เป็นอย่างเต็ม
รสชาติอาหารมันจะเปลี่ยนไป
พูดอะไรเป็นเรื่องนะ
เดี๋ยวกับพี่เทอมเลย
อยู่ตอนน้ำฝนป.6 ก็ได้
ถ้าปอยังแข็งแรงอยู่ก็เลยเนี่ยถ้าปอแข็งแรงก็เลยเนี่ย
ถ้าบ่แข็งแรงก็ถ้าปอบ่แข็งแรงก็บ่ได้เนี่ย
แข็งแรงอยู่ก็ได้ยาก ปอแข็งแรงไม่งงที่งงอยู่ตลอดเลย
อืม
เจ๊ระเบิดไปไว้ที่เก่า เข้าที่ตรงนี้กันเนี่ยโตลงเลย
<laughs>
เข้ามาเปิดได้ไหม แม่ไม่แม่หนูจะได้
โอ้มะอืมอืม
คุณ
แม่เอาที่ซ้ายขึ้นมาหรอ
ถุงท้องก้า
ยังหมาแบบนี้
อ๋อ
ฝนอาบหนอน้ำ ฝน มึงอาบน้ำยัง อ้าว อ้าวอ้าว ไปเดี๋ยวนี้เลย2 ทุ่มกว่าแล้วไปรอใครอ่ะ ไปไปไป พรุ่งนี้เอาชุดใส่ชุดเดิมแล้วนะแม่ไม่ซักให้แล้วนะ มันไม่แห้งไงลูก
เข้าเครื่องอบตากไฟ
โอ้ได้แห้งกันมาชื่อ
ครับ น้องนายน้องนายดังไฟหมาก็
อืม
โอเค เดี๋ยวเอาผ้าไปตากให้เลยก็ได้
กี่นาทีละ
เป็นอย่างรองเท้านะ
จะ4 นาทีกึ่ง
อ๋อ อ๋อ
โฮอีไปซื้อไอ้ นั่นดีกว่า หม้อแขวนผ้ามินิ
อ๋อ